สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับเดียวธันชนนงามเหลือเช่นเคยนะครับพูดคุยนะฮะข่าวสารสาระต่างๆอัดแน่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 นั้นก็ต้องชวนคุณฟังนะครับมารับฟังกัน อาจจะแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเข้าไปตามเพจช่องทางนะสามารถติดต่อพูดคุยกับผมได้นะครับในเพจนักข่าวภาคสนามนะครับ เพจนักข่าวภาคสนามนะพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยหรือว่าเข้าไปตามช่องทาง YouTube Channel นะครับอย่าง Delivery นะฮะพิมพ์ธันชนนท์ก็ได้นะครับหรือว่าไทย PBS ก็ได้นะเนื่องจากว่าผมก็จะคอยแชร์พวกข้อมูลต่างๆนะครับเข้าไปในโลกออนไลน์ ให้คุณฟังหรือคุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามเป็นประจำอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นช่องทางหนึ่งส่วนทางทีวีนะฮะก็เชิญชวนติดตามรายการวันใหม่ไทย PBS ทาง Digital HD 3 ด้วยนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมกันได้นะฮะอ่ะเราคุยเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ น่าจะประมาณสักต้นสัปดาห์วันจันทร์สิ ผมก็มีโอกาสได้ไป ฉีดวัคซีนนะครับ ของซีโนแวค นะฮะเป็นวัคซีนของจีน นะตอนนี้บ้านเราในเมืองไทยเราเนี่ยมีวัคซีนที่ นำเข้ามาอยู่2เจ้าคือวัคซีนหนึ่งเป็นของจีนก็คือซีโนแวค อีกเจ้าหนึ่งก็คือเอสซาเซเนกานะครับแต่ว่าก็ต้องจับตามองว่า เอสซาเซเนกานั้นจะนำเข้ามาได้ทันตามที่กำหนดไว้หรือไม่อย่างไรเพราะว่าที่ผ่านมาแล้วหากว่าใครติดตามข่าวสารนะคงจะทราบกันดีนะครับว่าการที่จะเข้ามาเนี่ยเดือนนี้นะฮะก็ถูกเลื่อนไปก่อน นะครับเพราะจริงแล้วกำหนดการที่จะเข้าจริงๆก็คือเดือนมิถุนายน นะ รายงานข่าวบอกว่า 1,700,000 ในเดือนนี้ใช่ไหมฮะก็คงจะมาไม่ได้ เลยต้องเข้าไปสมทบนะกับเดือนหน้านะก็ประมาณสัก6ล้านกว่าโดส ด้วยกัน นะครับแต่นี้ไม่เป็นไรเราค่อยๆฟังไปแล้วก็จับตาดูว่าตกลงแล้ว รัฐบาลสามารถที่จะนำเข้ามาได้หรือไม่ นะตามที่ได้แจ้งเอาไว้นะฮะแต่นี้ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน นะครับ หลายคนเนี่ยเชื่อว่า ก็ยังมีความกังวลอยู่เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะฮะยังไม่ค่อยไว้ใจกัน นะครับผมคุยนอกรอบ กับคุณหมอนะบรรดาเพื่อนๆ แหล่งข่าวนะครับ เขาบอกว่าการฉีดวัคซีนนั้นดีกว่าไม่ฉีดนะเดี๋ยวก็จะแยกแยะให้ฟังแต่มันขึ้นอยู่กับภาคความสมัครใจนะ อย่างผมที่ได้ไปฉีดเนื่องจากว่าทางองค์กรเนี่ยเขาก็เป็นคนคัดเลือกไปเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงหมายความว่าคือว่าผมเนี่ยนอกจากจัดรายการข่าวในทีวีแล้ว นะครับผมยังลงพื้นที่เพื่อที่จะไป ทำข่าว ลงไปสัมภาษณ์ลงไปพูดคุยกับชาวบ้าน นะครับที่มี ความเดือดร้อนได้รับผลกระทบกับสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองนะฮะดังนั้นก็เลยได้ถูกคัดเลือกไปเพราะเราเสี่ยง นะครับซึ่ง ถามว่าตอนไปเนี่ยรู้ไหมว่าเราจะได้รับวัคซีนอะไร ทราบอยู่แล้วเพราะว่านะฮะอายุผมเนี่ย38 ปี นะครับ ซึ่งอายุ38 ปีเนี่ยการที่จะได้รับวัคซีนของซิโนแวคสามารถที่จะรับได้ณตอนนั้นนะครับคนที่อายุมากกว่า60 ปี นะครับคุณก็มีทางเลือกที่จะฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาได้แต่ณตอนนี้เนี่ย นะครับ คือทางการไทยก็มีการรับรองว่า นะคนที่อายุมากกว่า60 ปีสามารถที่จะฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาได้ นะครับ ดังนั้นหมายความว่ายังไงฮะ ตอนที่ผมไปผมก็ทราบดีว่าผมจะฉีดวัคซีนของซีโนแวคแต่ทีนี้ผู้สูงวัยเองเนี่ยเขาก็มีความหวังว่าเอ๊ะเขาอยากจะฉีดของแอสตราเซเนกามันจะได้ไหมวัคซีนมันมีเพียงพอหรือเปล่า นะครับแล้วณตอนนี้เนี่ยเห็นมีประชาชนได้ มีความตื่นตัวเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนมากยิ่งขึ้นเพียงพอไหมวันที่ผมไปคือวันจันทร์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะคุณผู้ฟังฮะ พอไปถึงเนี่ยนะครับผมเข้าไปฉีดที่ โรงพยาบาลศรีธัญญาเขาตั้งเป็นศูนย์ในการฉีดวัคซีน นะครับ แล้ว ต้องบอกงี้ก่อนนะฮะชื่นชมส่วนหนึ่งคือว่าตั้งแต่เราเข้าไปเลย ติดป้ายชัดเจนมากนะครับบอกเส้นทางที่จะเข้าไปฉีดวัคซีน คือถ้าเกิดว่าคุณจะไปโรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยนะครับคุณต้องเข้าไปในกระทรวงสาธารณสุข นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเข้าไปใหม่ๆเนี่ยงงฮะ แต่ ตอนที่ผมเข้าไปสังเกตเห็นว่าเขามีการติดป้ายอย่างชัดเจนเลย ป้ายใหญ่มาก นะครับ นำทางไปนะฮะแล้วก็ไปตามป้ายเลย ไปถึงที่โรงพยาบาลศรีธัญญาปุ๊บ นะครับไปถึงราวๆประมาณสัก 8:30 นราวๆนี้ฮะ ต้องไปยืนต่อแถวนะครับ ยืนต่อแถวเพื่อรอรับบัตรคิวครับ นี่ฮะ ถึง 8 โมงกว่านะ ผมก็ยืนต่อแถวครับคนก็ต่อแน่นเลยฮะยาวมาเลยส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่อยู่องค์กรต่างๆคนที่อยู่ด้านหน้าคนที่มีความเสี่ยงสูง คนที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยืนต่อแถวกันนะฮะ ผมรอประมาณสักชั่วโมงนึงนะครับไม่ได้บัตรคิวนะครับ แต่เขาแบ่งเป็น2จุดจุดหนึ่งคือชั้นล่างอีกจุดหนึ่งด้านบน ก็มีคนบอกว่าพี่ทีเดียวขึ้นไปด้านบนดีกว่า ผมไม่ไปนะผมก็มาต่อแถวแล้วนะ ต่อด้านล่างแล้วนะ จนกระทั่งพอผมไม่ได้บัตรคิวเลยต้องขึ้นไปด้านบน ที่ชั้น9นะครับที่โรงพยาบาลศรีธัญญา นะครับ แล้วก็ไปรับบัตรคิวได้เป็นใบสีชมพูมาคิวที่29นะ แล้วได้ฉีดตอนบ่าย นะครับ ได้ฉีดตอนบ่ายอ้าวผมไปแต่ 8 โมงกว่านี่รอนานแล้วทีนี้ <laughs> ยาวแล้วครับรอข้างล่างไม่พอต้องรอด้านบนอีกนะครับแต่ด้านบนนี่คนเพียบเลยเพราะว่าเขาก็แบ่งเป็นรอบเช้ากับรอบบ่ายกันใช่ไหมครับขณะผมไปตอนเช้าเนี่ยคนเยอะมากจริงฮะ ก็เลยได้เป็นช่วง รอบบ่ายไปนะครับคิวที่29ผมก็ไปพร้อมกับน้องวันนะน้องวันวิสาธินวัฒน์นี่นะฮะ น้องวันก็ ต้องไปรอเหมือนกัน นี่พอได้คิวแล้วเนี่ยผมก็คำนวณเวลาแล้วครับดูแล้วเนี่ยเวลามันเหลือเยอะมากครับ ตอนแรกที่ผมไปเนี่ยผมก็ไปกับทางรถ สำนักข่าวนะครับ เพราะอะไรฮะผมไม่กล้าขับรถไปเอง ไม่กล้าขับไปครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีผลข้างเคียงหากว่าผมฉีด แล้วผมเวียนหัวผมอ้วกอะไรอย่างเงี้ยนะก็คิดไปต่างๆนานาฮะ แต่พอมันรอนานจัดฮะจากการที่เรามีความกังวลบ้างนะทั้งๆที่เราก็ศึกษาข้อมูลมาเยอะ นะครับ ว่า อาการที่ไม่พึงประสงค์นั้นเนี่ยมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ศูนย์กว่าๆอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็ทราบดีอยู่แล้ว นะแต่ก็ป้องกันเอาไว้ก็เลยไม่ขับรถส่วนตัวไปนะกลัวเวียนหัวเพราะว่านอนน้อยด้วย นะครับแต่นี่พอมันรอนานแล้วเนี่ยมันต้องไปฉีดตอนบ่ายใช่ไหมก็เลยตัดสินใจกลับมาที่สถานีก่อน กลับมาที่ทำงานก่อนหิวข้าวด้วย กลับมาเอารถครับ มาเอารถส่วนตัวครับเพราะว่ามันฉีดบ่ายไงถ้าเกิดว่าวนไปวนมา มันช้ากว่าจะถึงบ้านนี่มันช้ามาก ก็เลยตัดสินใจกลับมาที่สถานีนะครับมาเอารถแล้วก็ขับรถไปทานข้าวชิวๆเลยฮะกินข้าวอิ่ม นะครับแล้วก็ขับรถไปที่ โรงพยาบาลศรีธัญญา ซึ่งตั้งเป็นศูนย์ในการฉีดวัคซีน นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไปจอดรถนะฮะปกติคนก็เริ่มเบาบางแล้วนะครับเขาก็เริ่มได้รับวัคซีนกันตั้งแต่ประมาณสัก 9 โมง นะครับ หลังจากนั้นผมก็ขึ้นไปรอฮะ นั่งรอประมาณสักตอน เกือบเที่ยงครับรอไปเรื่อยๆฮะ รอรอรอ จนฮะบ่ายโมงครับถึงจะได้เริ่มแบบมีการขยับ ตัวกันแล้วครับเจ้าหน้าที่คือน่าจะรับประทานอาหารกันบ้างแล้ว นะครับเขาก็ เอาบัตรคิวเราไปเอาบัตรประชาชนเราไปไปลงทะเบียนให้ นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอผ่านขั้นตอนตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับ คุณพยาบาลพร้อมแล้ว นะ เขาจะเรียกไปตามแถวเลยฮะแถว1แถว2อะไรเงี้ยลงไปก่อน ลงไปเพื่อที่จะไป วัดความดัน นะ วัดความดันว่าความดันเราเท่าไหร่ หลังจากวัดความดันเสร็จนะฮะก็ต้องไป ซักถาม นะสอบสวน เคยฉีดวัคซีนมาไหมอะไรยังไง นะตรงนั้นก็ต้องให้เวลาสักหน่อยแล้วก็เซ็นรับทราบ นะ หลังจากวัดความดันเสร็จนะครับ มุ่นละเข้าห้องฉีดแล้ว นะ ตอนที่รับวัคซีนเนี่ย คุณพยาบาลเขาก็จะมีวิธีการคุยนะ มีลูกล้อลูกชนหน่อย นะครับ ทำให้เราแบบรู้สึกว่าสบายใจผมบอกเนี่ย ผมมามุ่งมาโต๊ะ4เลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้องคนหนึ่งบอกผมว่าโต๊ะ4มือเบามากผมเลยมาโต๊ะ4เลย <laughs> แต่จริงๆก็ฉีดกับใครก็ได้ นะครับฉีดกับใครก็ได้เพราะว่า คุณพยาบาลเขามีความเชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้ว นะ พอเข็มลงไปปุ๊บ ไม่ค่อยเจ็บแฮะ ไม่ค่อยเจ็บอะ งงเหมือนกัน มือเบามากครับ ฉีดไวมากมือเบามาก นะฮะแล้วคุณพยาบาลท่านก็ มีลูกล่อลูกชนนะ พยายามชวนเราคุยฮะคุณผู้ฟังฮะ ก็รับวัคซีนเสร็จปุ๊บนะก็ต้องถือใบเลยมาเอาไปให้ที่เคาน์เตอร์ นะเขาให้เราพักประมาณสัก30นาที นะครับ30นาที แล้วก็นั่งไปเลยฮะสังเกตฮะแบบจับผิดเลยล่ะ มีการไหมเวียนหัวไหมอ้วกไหมคันไหมแสบไหม นะฮะเพ่งพิจารณาครับจับผิดครับ แล้วก็บันทึกภาพมาไว้ด้วยฮะ แล้วก็บันทึกคนที่สถานีเอาไว้ด้วยเพราะว่า คนที่ทำงานผมก็ไปฉีดกันเยอะนะผมก็บันทึกภาพเขาเอาไว้ ก็เพ่งพิจารณาเหมือนกัน ใครเจ็บไหม อ้วกไหมเวียนหัวไหมคลื่นไส้ไหมไม่มีฮะ เวลาผ่านไปประมาณสัก15นาทีครับก็เพ่งพิจารณาเพราะว่าเขาจะให้เรารอประมาณสัก30นาที แบบนี้ครับ ก็รอไว้ รอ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  จนครบเวลา นะครับ เราก็เอา สติกเกอร์ที่เขาติดเวลาไว้เนี่ย ไปให้ด่านสุดท้าย นะ เอาไปให้ด่านสุดท้ายครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อที่เขาจะได้ยืนยันว่าอ๋อเราเนี่ยพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว30นาที ซึ่งคุณหมอด่านสุดท้ายก็บอกว่า คุณทัชนนท์ นะ คุณต้องงดทานกาแฟก่อนนะคะ ได้ครับ แต่ว่าตอนก่อนไปฉีดเนี่ยผมทานชาแล้วก็กาแฟไปครับ <laughs> จริงๆเนี่ยเขาให้งดทานการเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนต้องเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังครับ 1คุณต้องนอนพักผ่อนให้เยอะๆ 2ถ้าเกิดว่าใครออกกำลังกายหนักๆเนี่ยคุณละไว้ก่อนประมาณสัก 2-3 วัน นะฮะละไว้ก่อนเลย นะครับ3ตอนที่ไปฉีดนะคุณใช้แขนข้างใดข้างหนึ่งที่คุณไม่ถนัดนะฮะ ฉีดวัคซีน นะครับ4ครับคุณก็ต้องนั่งพักครับรอฮะ30นาที นะครับแล้วก็งด ทานกาแฟไปก่อน หลังจากนั้นที่บ้านฮะมารอฮะก็ต้องเฝ้าดูอาการครับ ว่ามีอาการผิดปกติไหมยังไง นะฮะ ผมก็ทำตามฮะ แต่ว่าขาไปเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนี่ผมเล่าให้ฟังนะผมก็ทานชาทานกาแฟไป เป็นปกติฮะ แล้วนั้นก็กลับมาก็ทานข้าวได้ดีฮะทานได้เยอะเลย นะครับไม่ได้เวียนหัวไม่ได้รู้สึกอะไรเลย นะฮะ ถามว่าง่วงไหมก็ง่วงคือผมตื่นเช้าไงฮะ ตีสองกว่าอย่างเงี้ยมันก็ธรรมดาใช่ไหมมันก็ต้องง่วงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็สังเกตอาการว่าเราคลื่นไส้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เป็นปกติดีแฮะนะคนที่บ้านก็ถามเป็นไงบ้าง ก็ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยก็ดูอยู่ นะฮะพอเช้ามาเป็นไงฮะ ก็นึกถึงคุณหมอแนะนำว่าอย่าพึ่งทานกาแฟใช่ไหม อ้าวเราก็ไม่ทานสิครับไม่ทาน นะฮะเขาไม่ให้เราทานเราก็ไม่ทานแต่ผมปวดหัวฮะ <laughs> ผมปวดหัว คือคนมันได้ทานนะครับ พอจัดรายการข่าวเสร็จนะฮะตอน 8 โมงเนี่ยผมก็เดินออกมานะนอกหอประชุมคุยกับเพื่อนร่วมงาน นะฮะ ผมก็บ่นว่าผมปวดหัว เนี่ยคุณหมอเขาไม่ให้ทานกาแฟ เพื่อนร่วมงานผมว่านี่หมอยงผู้วรวรรณเนี่ยเขาบอกว่าให้ทานได้นะ คุณถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทานกาแฟเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องฝืนคุณก็ทานเป็นปกติเลยไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะปวดหัว ผมก็เอ๊ะ หรือจะจริงแฮะไอ้ที่เราปวดหัวเป็นเพราะเราไม่ได้ทานกาแฟหรือเปล่า พอหมอยง นะครับได้โพสต์ข้อความนั้นไปผมก็เลยไปทานนะ ทานเป็นปกติเลยครับ ไปทานปกติเลย หายปวดหัวเลย นั่นแหละที่บอกว่าไอ้ที่ผมเล่ามาเนี่ยนะฮะคุณฟังฮะ พยายามที่จะสื่อสารว่า มันเป็นทางเลือกครับ ทำไมเราถึงไปฉีด นะผมเป็นสื่อมวลชนเนี่ยผมทราบข้อมูลดีอยู่แล้ว นะครับรู้ว่าตัวไหนดีตัวไหน มีประสิทธิภาพยังไงเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เราทราบดีอยู่แล้ว นะครับ แต่การที่ตัดสินใจไปฉีดเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่มีความเสี่ยง นะเราเป็นด่านหน้าที่บ้านเราก็ไม่ได้ออกไปไหนแต่เราเนี่ยออกไปนอกบ้าน บ้านเรามีเด็กบ้านเรามีผู้สูงวัย นะดังนั้นเราก็มีความเสี่ยง นะ ก็เลยคิดว่าวัคซีนตรงไหนที่มาก่อนก็ฉีดไปก่อน นะแล้วเมื่อไหร่มันมีทางเลือกมากขึ้นเนี่ยนะฮะพอผมฉีดครบ2โดสปุ๊บเดี๋ยวโดสที่2เนี่ยผมจะฉีดวันที่14มิถุนายน นะจริงๆแล้ววันที่30นี่นะฮะคุณผู้ฟังฮะผมจะได้รับวัคซีน ไข้หวัดใหญ่ป้องกันไข้หวัดใหญ่นะแต่พอผมทราบว่าผมจะไปฉีดวัคซีนโควิด -19 ผมเลยต้องเลื่อนไป อย่างวันนี้ผมก็ทำการตรวจเลือดแทน นะครับ ก็เลื่อนไปก่อน พอได้รับวัคซีนเข็มที่2ปุ๊บนะฮะ อาจจะห่างไปสักประมาณสักเดือนนึงแล้วค่อยฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ นะครับ นี่คือแผนที่วางไว้อย่างนั้น นะ บางคนบอกเอาไปฉีดมาโอ้ยประสิทธิภาพไม่ดีนู่นนี่นะ เอาเหรอฮะ มันเป็นความคิดเห็นครับ ผมฟังแพทย์ครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นะผมเชื่อแพทย์ครับ ระดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยที่สอนโรงเรียนแพทย์เนี่ยนะฮะ เขารวมกัน3คนเขาก็มารณรงค์อยู่แล้วนะผมจะไปเชื่อความเห็นทำไมนะ ผมเชื่อหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะฮะ โอเคเห็นข่าวนู่นนี่นั่นอะไรออกมาก็จริงฮะแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน0% กว่าๆนะครับ มันเป็นไปได้อยู่แล้วฮะอาการไม่พึงประสงค์ฮะ แต่อย่าลืมนะคนที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับ เมื่อไหร่เขาติดเชื้อแล้วถ้าเกิดว่าเขาเสียชีวิตนี่นะฮะ ยกตัวอย่างกรณีหนึ่ง เราเห็นหลายเคสเหมือนกัน ติดทั้งครอบครัวแบบนี้ นะครับ มีคนในครอบครัวตาย แล้วต้องรีบทำพิธีฌาปนกิจนะ คนที่อยู่ในครอบครัวไม่สามารถไปร่วมพิธีได้ ถ้าเกิดจะร่วมพิธีอย่างนี้ก็คือว่า ร่วมพิธีผ่านวิดีโอคอล ลองคิดดูสิฮะโควิดมันร้ายกาจขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยคุณฉีดวัคซีน นะ มันก็จะมีกรอบป้องกันบางส่วนละทำให้คุณเนี่ย ไม่ถึงขั้นโคม่าทำให้คุณไม่ตาย นะครับ ดังนั้นฮะ ลองคิดพิจารณาเอาเอง นะครับ มันเป็นเรื่องของภาคความสมัครใจ อีกอย่างหนึ่งวัคซีนที่ใช้อย่างทุกวันนี้นะฮะ เป็นวัคซีน ที่ อนุมัติให้ใช้ ในภาวะฉุกเฉิน นะครับในภาวะฉุกเฉิน มันมาเร็วเกินคาดฮะจริงคาดการณ์กันนะฮะปี2ปีเนี่ยขึ้นนะ เผลอๆ3ปีเนี่ยกว่าจะได้มานะฮะ นี่เลยก็เป็นการอนุมัติให้ใช้แบบภาวะฉุกเฉิน ส่วนวัคซีนที่ว่าโอ้มีคนอยากได้ไฟเซอร์ ผมเล่าให้ฟังแบบนี้นะผมสัมภาษณ์แหล่งข่าวมาเยอะฮะ สัมภาษณ์คนทั้งฉีดของไฟเซอร์ฉีดของโมเดอร์นา เล่าของโมเดอร์นาก่อนมีคนไทยคนหนึ่งชื่อว่าคุณเชอรี่ นะก็เป็นเพื่อนผมเนี่ยนะฮะ แล้วเขาไปทำงานเป็นบุคลากรทางการแพทย์เห็นอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เขาได้รับวัคซีนนะครับของโมเดอร์นา หลังจากฉีดเสร็จแล้วนะก็บอกว่ามีการหน่วงเหมือนกับคนที่ออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆนี่คืออย่างหนึ่ง ถามคนที่ฉีดของไฟเซอร์ นะครับ คนที่ฉีดไฟเซอร์เนี่ยก็เป็นสองสามีภรรยา ตัวภรรยาเนี่ยคือ พอได้ฉีดไปแล้วนะฮะเย็น วันนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้รับวัคซีนเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆไปดื่มกับเพื่อนๆฮะเขาบอกผมว่ารู้สึกแหมมีอาการมึนเมา เร็วกว่าปกติ ส่วนสามีเองฮะซมฮะนี่ฉีดของไฟเซอร์นะนอนซมฮะ เหมือนกับมีอาการป่วยอยู่ประมาณสักวัน2วันได้ถึงขั้นว่าไม่ไปทำงานเลย นะนี่คือฉีดของไฟเซอร์นะ อีกคนนึงที่ผมสัมภาษณ์นะฮะของไฟเซอร์นะ เป็นนักวิจัยไทยนะฮะอยู่ที่เยอรมนี เขาได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกไปนะครับ อาการคือยกแขนไม่ขึ้นนะฮะอยู่2วันนะฮะมีการจับไข้1วัน นะนี่คืออาการไม่พึงประสงค์ครับ นั่นแหละ พยายามที่จะไล่เลียงให้ฟัง นะครับแยกแยะให้ฟังดู นะอยู่ที่ภาคความสมัครใจของประชาชน นะครับ เอาละเรื่องของวัคซีนวันนี้พอสมควรนะฮะเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมไปฉีดวัคซีนมานะฮะมาเล่าให้ฟัง ในช่วงหน้าเนี่ยมาเล่าในส่วนของซิโนฟาร์มให้ฟังกันสักหน่อยแล้วกัน นะครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับในรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับกลับมาพบกับผมเดียวธันชนนงามเหลือเช่นเคยนะครับก็ฝากผลงานหน่อยละกันนะฮะรายการวันใหม่ไทย PBS ทาง Digital HD 3 นะครับ ร่วมกันรับชม รับฟังข่าวสารกันได้ตั้งแต่ตี 5จนถึง 8 โมงเช้า นะผมจัดรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะวันเสาร์ก็มีรายการข่าวเที่ยง นะครับแล้วก็รายการข่าวออนไลน์เนี่ยก็จะมีรายการล้อมวงข่าวนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เช่นเดียวกัน นะครับ ช่วงนี้มาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับวัคซีนซิโนฟาร์มกันสักหน่อยนะเป็นทางเลือกนะฮะ ล่าสุดมีข่าวแบบนี้ นายบุญเล้งโล่สถาพรพิพิธนะครับนายกอบจ.ตรังเนี่ยบอกว่าจากสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตรังอบจ.ตรังก็เน้นทำงานเชิงรุกดูแลพี่น้องประชาชนนะครับผ่าน7ภารกิจสู้โควิดระลอกใหม่ ก็มีการตั้งศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินกำชับสบจ.ประจำพื้นที่ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนทันที มีบริการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแหล่งชุมชนครบทั้ง10อำเภอแล้วก็มีการตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เข้าดูแลชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่ฮะชาวตรังเนี่ยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในไทม์ไลน์ ผู้ป่วยทันทีรวมถึงแจกอุปกรณ์ป้องกันโควิดทั้งหน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์ ให้ชาวบ้านนะครับที่ต้องการแล้วก็ยังสนับสนุนงบประมาณเกือบ6ล้านบาท อุดหนุนงบ จังหวัดตรังสร้างโรงพยาบาลสนามแห่งแรก พร้อมกับมีการบริการรถสุขาเคลื่อนที่ และก็ที่สำคัญนะครับก็คือว่าการ บูรณาการหลายฝ่ายนะครับในการประชุมคณะกรรมการโรค ติดต่อจังหวัดตรังเนี่ยบอกว่าโกเล้งเตรียมจองวัคซีนซิโนฟาร์มล็อตแรก 80,000 โดส มาให้ชาวตรัง ซึ่งวัคซีนตัวนี้ผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลกแล้วก็อย.อนุมัติเป็นวัคซีนตัวที่5เรียบร้อยแล้ว เป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายฉีด2เข็มห่างกัน 20-28 วัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นวัคซีนตัวหนึ่งที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นหนทางที่สามารถช่วยกระจายวัคซีนให้ชาวตรัง ได้อย่างทั่วถึงและก็สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทั้งนี้นะครับทางองค์กร พร้อมทำงานบูรณาการร่วมกับทางจังหวัดตรังแล้วก็สสจ.นะฮะ ทีนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าไป ดูความเคลื่อนไหวของ การปลดล็อกนี้เป็นยังไง นายชัยชนะเดชเดโชนะครับซึ่งเป็นสสนครศรีธรรมราชและก็รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย พูดถึงบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 ว่า ขณะนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งได้มีมติให้นำงบประมาณส่วนใหญ่ไปช่วยในการแก้ไข ปัญหาการระบาดของโควิด -19 เช่นการจัดหาถุงยังชีพที่ได้รับผลกระทบในเขตพื้นที่ ซื้อหน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์รวมทั้งการกันงบเพื่อจัดซื้อวัคซีน เพื่อฉีดให้กับประชาชนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ก็ยังมีอุปสรรคก็คือว่าความไม่ชัดเจนของท่าทีภาครัฐนะครับเนื่องจากว่า กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้อ้างอิงคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดิน เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานะครับบอกว่ายังไม่สามารถให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย จัดซื้อจัดหาวัคซีนโดยตรงกับผู้ผลิตอ้างว่าเพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย และก็ป้องกันเหตุที่ไม่พึงประสงค์แต่ว่าทางสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีหนังสือนะครับตอบกลับมาทางสมาคมสันนิบาตแห่งเทศบาลแห่งประเทศไทย บอกว่าการจัดซื้อจัดหาวัคซีนนั้นเนี่ยจะต้องคำนึงถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นพรบความมั่นคงทางด้านวัคซีนแห่งชาติพ.ศ. 2561 พรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 พรบยาพ.ศ. 2510 พรบอาหารพ.ศ. 2522 เป็นต้น ดังนั้นนะจึงอยากจะให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยตัดสินใจปลดล็อกให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีสิทธิ์ที่จะจัดซื้อจัดหาวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 ได้โดยตรงจากผู้ผลิต เพราะว่าจะสามารถแบ่งเบาภาระของภาครัฐในการกระจายวัคซีนให้ถึงตัวของประชาชน รวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้ท้องถิ่นเนี่ยดูแลประชาชนตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย บัญญัติเอาไว้เพื่อให้ประชาชนในเขตพื้นที่เนี่ยมีภูมิคุ้มกัน ในการต่อสู้กับไวรัสดังกล่าวได้ แล้วก็เชื่อว่าขณะนี้งบประมาณของอบท.ทุกพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยต่างจัดสรรให้กับการแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด -19 เป็นจำนวนมาก ทั้งการจัดหาถุงยังชีพจัดหาซื้อหน้ากากอนามัยแจกกับประชาชน รวมทั้งการอนุมัติงบประมาณไม่ต่ำกว่า100ล้านบาทเพื่อจัดซื้อจัดหาวัคซีนป้องกันไวรัส เพื่อฉีดให้กับประชาชนแต่ว่าเนื่องจากว่ายังมีข้อถกเถียงถึงการจัดซื้อ จัดหาระหว่างอปท.แล้วก็บริษัทผู้ผลิตว่า มีความเป็นไปได้ในช่วงเวลาใดดังนั้นเนี่ยก็เลยเห็นว่าสิ่งที่เคยเสนอไปแล้วว่าให้มีคณะกรรมการ เพื่อตรวจสอบคุณภาพวัคซีนที่จะฉีดให้กับประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยก็ขอให้มีหมอที่ทำงานในท้องถิ่นนั้นๆเข้ามาตรวจสอบคุณภาพวัคซีนก่อนที่จะฉีดให้กับประชาชนถือว่าเป็นข้อยืนยันว่าท้องถิ่นมีความพร้อม ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเพียงแต่ว่าขอให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยปลดล็อกคำสั่งที่ ยืนตามคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อขอให้ท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการจัดซื้อวัคซีนโดยตรงกับผู้ผลิตซึ่งเป็นการช่วยภาครัฐในการกระจายวัคซีนแล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงบทบาทของอปท.ในการป้องกันโรคระบาดตามหลักการกระจายอำนาจด้วยนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวเห็นไหมฮะ แต่ละที่เนี่ยเขามีความพร้อมนะฮะว่าจะขอซื้อวัคซีนเนี่ยก็ติดเนี่ยฮะ ข้อบทกฎหมายตรงนี้นี่แหละ นะครับ เรื่องของวัคซีนนี้เป็นยังไง นะครับเพราะว่า ไปไปมาๆก็มีคนพูดถึงเยอะเพราะว่าหลายจังหวัดเนี่ยก็แห่ไปจองวัคซีนซิโนฟาร์มกันนะฮะทั้งอยุธยา ปทุมธานีนนทบุรีโคราชนครศรีธรรมราช นะบอกว่าเทศบาลนครนนท์ก็เตรียมงบ300ล้านบาทไว้ซื้อ บอกว่านายกให้แก้ระเบียบให้ส่วนท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการจัดหาวัคซีนได้ เพราะไทยก็ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ ยังจะเป็นเรื่องเป็นราวกันแน่ๆนะครับ นี่ประเด็นเนี่ยนะฮะคุณผู้ฟังครับเรื่องของวัคซีนนี่นะก็ต้องจับตาดูเหมือนกัน นะครับอย่าง7มิถุนายนเนี่ยบอกว่าจะฉีดวัคซีนกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ แล้วจะเป็นไปตามนั้นไหม นะครับเจอคลัสเตอร์ใหม่อีก นะซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่ามีวัคซีนฉีดทุกจังหวัดนะเริ่ม7มิถุนายนนี้นะครับ ก็เป็นคำยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุขนะ ใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะกลุ่มผู้สูงอายุอะไรเงี้ยกลุ่ม คนที่มีโรคประจำตัว7โรคโรคเรื้อรังที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ นะครับได้รับวัคซีนตั้งแต่7มิถุนายนเป็นต้นไป ส่วนการลงทะเบียนรับวัคซีนสำหรับประชาชนทั่วไป ใน76จังหวัดไม่รวมกรุงเทพมหานครก็มีหลากหลายช่องทางนะครับก็เริ่มลงทะเบียน ในวันที่14มิถุนายนเป็นต้นไป ได้แก่ LINE แอปพลิเคชันหมอพร้อม แอปพลิเคชันของจังหวัด นะครับผ่านทางอสม.บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ มาเล่าให้คุณฟังฟังนะฮะก็ อย่างกันแล้วแต่นะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยละกันนะครับพยายามห่างไกลกับพื้นที่ที่มีคนแออัดนะครับสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยด้วยด้วยความเป็นห่วง จากรายการ RmuttNews ประกาศข่าวเด่นนะฮะกับผมเดี่ยวธันชนนงามเหลือนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับคุณฟังครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RmuTT Moving Towards Innovative University.